ตอนนี้ครับ
ทำไรหนอ
ผมจะ
ตอนนี้อยู่ในคลิปพาเพื่อนมา นี่เล่นเกม Roblox พาเพื่อนมา
แง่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 
เล่นเกมปลูกผัก
ใครก่อน
ครับ
ไง
มาเร็ว
บ้าน
นี่
มัน
มันคืออะไรอ่ะ
นกฮูกไง
ไอ้พวก
ไม่ใช่มันถึง เออมันต้องมันต้องการอะไรเนี่ย
มันมันมันต้องการผลไม้แล้วมันแล้วมันอาจจะจะให้ผลผลไม้พิเศษมาให้เราผสม
ไอเซเว่นยังไม่มาส่งวะ
มัน
มีอะไรให้บ้างอ่ะ มีอะไรเปล่า
โอ้
เห็นเห็นเจ้าที่สัตว์หา
ตื่นแล้วค่ะ
หาตอนนั้นน่ะ
มาแล้วตื่นแล้วค่ะ
เฮ้ย มีตรงนี้ด้วย ถามก่อนมันต้องการจะกินอะไรคู่ นายต้องการจะกินอะไร
แล้วพี่จิ๊บยังอยู่
ขึ้นต้นด้วยคำว่า F F
เอสเหรอ
F
เอส
ตายแล้วฉันเก็บผ้าเสร็จแล้วเธอเธอตื่นแล้วเหรอ
F
สวัสดีค่ะ
การมันต้องการจะมันต้องการจะกินอะไรอ่ะ
ยังอยู่ต้น
ไม่รู้อะ ให้แม่เจียวไปดูดิ
มันต้อง มันขึ้น มันขึ้นต้นด้วยคำว่า F F
เธอซื้อสีมาหรือยังข้างหลัง
มาเร็ว
ไม่รู้มันต้องการกินอะไร
ยังไม่ได้ฝากพี่จิ๊บซื้อ
แต่เพื่อนมันทั้งสามคน
อืมไม่ทันข้างหลังนี้
เอิม มันต้องการจะกินอะไร
ตอนร้อนมันไปสมัคร
มันต้องการจะกินผักก็เปล่า
ไปไปไปถามไปถามแม่เจี๊ยบดิ
ฟรี
มันมันต้อง
ฟรี
มันต้องการจะกินเปล่า
สี่บาท
ทิ้งทิ้ง
มันต้องการจะกินหรือเปล่าหรือว่ามันต้องการกิน
คิวไม่เรียกยืมนะเรียกขู่กันโชค
ฮะ
เออกูไม่อ่านด้วย
หิวน้ำอ่ะ หิวน้ำมากแล้วมันก็
นี่
นี่ไงครับเอาไปไหนแล้ว
นี่ ทุกคน
น้ำยังไม่มาเลยอยู่เซเว่นอ่ะ
มันลบออกเว้ย
เหรอ
ทุกคน
เออไม่ให้มันเลยลบออก
สวนผม
เออมันไม่ลบอ่ะ
เพื่อน
ไม่เจ๊มันนี้คือผลอะไรอ่ะ
เอ่อ watermelon คืออะไรแต่บอกพี่กันนี้ watermelon คืออะไร
อ๋อ รู้แล้ว
บอกพี่กะ
แตงโม
แตงโม
ไม่นี่ไงแตงโมผมมีอยู่แตงโม
ใช่
ผมมีแตงโม
ที่จริงแล้วผมมีก่อนคุณอีกนะ
ผมมีแตงโม
ผมซื้อมาหมดแล้วแตงโม
แตงโมอยู่ไหน
คุณคือคุณคุณ
อ๋ออยู่ในกระเป๋า
ไปดูดิลูกมะพร้าวเราโคตรใหญ่อะ
ผมก็มีลูกมะพร้าวเหมือนกัน
ดูดิดูดินี่สีทองด้วยของผมอะ
เนี่ย
เฮ้ยมาอยู่ทีมเดียวกันปะ
อันนั้น
เจ้าต้องมาอยู่ทีมเดียวกับพี่ว่าพี่ของดี
เอาไปเลย กินไปเลย
เฮ้ยอยู่ทีมเดียวกับเราหน่อย
ฮะ
เด็กๆลมแรงมากเลย
อยู่ทีมเดียวกับเราหน่อย
มันต้องการจะ
เนี่ยก็ก็กิ้งกือมาตรงเนี้ยแล้วแม่แล้วแม่งปีนมาตรงขาเนี่ย
ตรงทุกคนกับ
เป็นห่วงคนเดียวเป็นห่วงแต้วอ่ะ
เอาไปกินดิเฮ้ย
ไอ้น้ำมาจากไหนเนี่ย
มันไม่กินว่ะ มันไม่กิน
ถ้าถ้าเราทายผิดเองทาย
เอาไปขายเลย
ใส่ถุงเท้าแล้วเนี่ย
เองทายผิดไง
ไปกินอะไรหรือยัง
ไหน
ฉันก็ถามไปงั้นแหละ
พวกเรา
เรา นั่งตอน
นี่
อะไร
ขอขอพริกหน่อยดิเฮ้ย
นะ
ขอขอพริกหน่อยขอพริกหน่อย
เออมันมาแล้ว
พี่เหรอโอเคได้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 
ไม่มี Robux อะ ขโมยไม่ได้
ลำไยมันไปคบกับไอ้บอสเหรอวะ
อยากรู้ว่ามันจะขายได้เท่าไหร่
เขาเริ่มแบบว่าเริ่มเป็นคู่จิ้นคู่จิ้นกันตอนนี้
น่าจะเก้าแสน
ขอพริกหน่อยขอพริกหน่อย
ไปกันเริ่มแบบว่า
กินคืออะไร
เริ่มแบบ ไลฟ์สดตบหากันบ่อยๆแล้ว
แป๊บนึงนะ เราจะให้สองอัน
ก็คงจริงอ่ะมันไม่จิ้นหรอก
รับ อีกอันหนึ่ง อีกอันหนึ่ง
อันนี้คืออะไรอ่ะ
การเอาขาออกการแล้วต่อมา
เบาๆเบาๆโดนหลาน
ไหนอะพริกอะอ๋อนี่ไงพริก เอาไปขายเลย
แม่เดินมาเร็วๆน้ำเข้า
แน่แน่
แล้วต้องเจอ ที่ไหน
ลงเงินสะสมเท่าไหร่ว่าสิบเจ็ดล้าน
อ๋อใช่
เจ็ดล้าน
กินอะไร
มึงก็ต้องเข้าใจ
แน่แน่
มันอยู่มาก่อนมึง
เอานี่ไปเลย
แรงหมา
เดี๋ยวขายของก่อนนะ
ปลูก
เฮ้ยเจอเพื่อนอีก
เฮ้ยเซเว่นมาแล้ว
ฉันปลูกของ
กินน้ำมา
เร็วไปรับของเซเว่นเร็วเดี๋ยวฝนตกทับพี่เขา
เร็วๆเดี๋ยวพี่เขารีบลูก
เร็ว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 ฝนตกทับพี่เขาแล้ว
น้าไปก่อน
ขอไปรับของก่อนนะครับทุกคน
พี่เขามาเพราะฝน
นี่
เย้
หยิบแล้วลูกช่วยกันหยิบ
น้ำนี่
ใบแต้วขา Kinder Joy หมดนะคะลูก
น้ำของเราอยู่ไหน
มันจอยหมดแล้ว
น้ำ
ใช่ค่ะ พี่ต้าไปเอาแก้วมาแก้วที่กินน้ำอ่ะพี่จะกินน้ำเลมอน
เราเป็นเรียนแต่
เฮ้ย
กับ
ได้ไหมลูกได้ไหม
เพื่อน
จะกินน้ำเลมอน
มาแล้วมามามา
หยุด
จะกินน้ำเลมอนใช่ไหม
ได้ถึงแล้วมาก
แล้วเอาไอ้นี่ไหม เอาแก้วไหม
ฉันไม่เอาค่ะค่อย
ฉันไม่ได้ถามเธอ
อะไรบอกว่าจะมีกะหรี่อะไร
ฉันถามกัน
อันนี้ของใครลูก
อะไร
ไอ้ที่
อ่ะของหนูของหนูแก้วแก้วแก้ว
นี่ไงนี่สองอัน
บอกว่าแดงมะนาวโซดาอันนี้
ขนมปัง
ฮะ
กูว่าแล้วขนมปังฮอกไกโดของแต้วแน่นอน
บอกแดงมะนาวโซดา จะแกะไหน
แกะให้หน่อยครับ
แค่นี้ไม่มีปัญญาแกะเองนะตั้ง
มันเป็นไงฮอกไกโดอะตะแต้วแต้ว
มารอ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 
อ่าอ่าแม่แกะให้
มันหวานเหรอ
นี่ได้ได้มาแล้ว
เหมือนมันใส่นมมาแล้วเงี้ยเหรอกิน
แล้วของหนูมีอะไรอีกอะคะลูกใช่
อู้แม่เต้าซื้ออะไรเยอะแยะเลยลูก
อ่าอ่าอ่า
อันนี้ของหนูครับ
อ่าน้องแต้ว
ไม่ใช่หนู ไม่โชว์ของอัน
กูว่าแล้วว่าแต้วสั่ง อ่ะ
ครับ
ขนมโชว์ข้าวอย่างเงี้ยแต้วแน่นอน
อืมงับงับ
เป็นไรแต้ว
เก็บ
เอาวางดีกันมาวางไว้เดี๋ยวมันจะล้มลูก
เพราะว่าถ้าถ้าตั้งสั่งขนมปังอะไม่ฮอกไกโดหรอกตั้งสั่งธรรมดา
นี่นี่ นี่เลย
ต้องมีของกินใช่ไหม
ว้ายแล้วทำไมเธอไม่สั่ง
แบ่งกันกินก็ได้
ได้ไหมคะใบแต้วได้ไหมให้พี่ได้ไหม
ต้องเยอะ
แม่หนูสั่งซื้อมาสามอันนั้นนั่น
กินด้วยกันเนี่ย
มันมีสามอันใช่ไหมพี่
กินด้วยกันนะ กินด้วยกันนะ
เออ อ่าคนละอันคนละอันได้มาสามอัน
หนูสั่งซื้อมาสามอัน
มันมีสี่อันห้าอัน
พี่จิ๊บเอาเอาขึ้นมาวางไว้ให้แต้วเหมือนเดิมไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะเอามาไว้ให้เขาเหมือนเดิม
เขาอัปเดตของใหม่แล้วมาดูเร็วมาดูเร็ว
ใช่เดี๋ยวมันร้อง แต้วเป็นคนต้องแบ่งของตัวเองชัดเจนอันนี้ของแต้วมีแค่นี้แล้วก็
ใครจะสาเก็บอันนี้เนี่ยโคตรยากเลยเนี่ย
แกน่าจะตาย
Kinder Joy มันไม่ได้
โอ้ยนี่ไงมันแกะยาก
แต้วเป็นคนแบบนี้
เพราะมันจะหก
ทำคลิปอยู่
ถ้าไม่ให้ก็คือไม่ให้ถ้าให้ต้องอนุญาต
เพื่อนรู้ไหมว่าเราไอ้นี่มีอะไรไหม
ต้องได้รับอนุญาต
มี Robux แต่เราซื้อหมดแล้วเราเราไปเติมเกม เติมเกม
เราชอบเติมเกมอ่ะเราอ่ะ
อุ้ยแคคตัสมีแคคตัสแคคตัส
ใช่
คือตาคืออะไร
แคคตัสคือกระบองเพชรไงไม่รู้เหรอ
พวกเรามีตั้งนานแล้ว
อ๋อแต่ละคน
แคคตัสแคคตัสแคคตัสมันต้องการแคคตัส
เธอหิวหรือเปล่า
กระเป๋าไปดอก
มา หิว
เธอไปเอาอะไรบ้านนู้นมากินได้เลยนะ
แคคตัสแคคตัส ว้าวแคคตัส
ฉันไม่รู้เหมือนกันว่าก่อเกียรติทำอะไรไว้
ขอถามหน่อย
อ๋อ
ตั้งตัดคลิปยังไง
เออ มันสั่งอันนี้ไว้ให้อ่ะ
ฮะ
ต้มเลือดหมูอะค่ะ
ตั้งแต่คลิปยังไงวะ
ไม่ได้
คุณ
บอกให้หน่อย
เดี๋ยวไปเอาตรงเนี้ย
ก็กดปลูกสิ
จะมันบอกไม่ได้เนี่ย
นี่ไง
กดวางอ่ะกดกดวางที่พูดตรงของเรา
ก็มันมีที่เยอะไง ก็เปล่า
เอาสีนี้ได้ป่าวถ้าทำไปโรงพยาบาลเอาสีนี้ได้ป่ะ
ถ่ายคลิปเลย
อืม
ว่าเฮฮาทั้งโรงพยาบาล
กันอยากมีคลิปเป็นของตัวเอง
สีไหน
สี
เนี่ยนะ
ลูกจริงเนี่ย
กันอยากมีคลิปเป็นของตัวเอง
เฮฮาทั้งโรงพยาบาลอ่ะ
ตีโอ้ต้น
มันก็ไม่นี่นะมันก็เป็นมันไม่ได้หวือหวานะ
แม่กันบอกว่ากันอยากมีคลิปเป็นของตัวเอง
มีเลย
อ่า
อื
นะ
อยากมี
คลิป
อยากมีช่อง
ม
YouTube แบบพี่ตั้งอะเหรอ
อือฮึ
แม่ทำไม่เป็นหรอกลูก
แต่แต่ว่าตั้งมันทำคลิปอยู่ตอนนี้
ตั้งมาทำแคสเกมทำไมอวดกันเหรอ
เปล่า
มีการขิงกันนิดหน่อย
นี่
ดูดูแล้วน่าจะมีการขิงกันนิดหน่อย
ถามกันนี้กดติดตามพี่ตั้งหรือยัง
แคคตัส
นะอย่างเงี้ย
ตั้งกดไม่เป็น
พี่ตั้งทำทำทำได้พี่ตั้งอะ เพราะว่าพี่ตั้งไปบังคับครูมาทั้งโรงเรียนละว่ามากดติดตามพี่ตั้งหน่อยอะ
ยังไม่ทันได้บังคับเลย
ครูหมูแดงไปบอกแม่คุณจ๋าหน่อย ว่าพี่ตั้งบังคับ
ขายเลยขายเลย
เราวางไก่บุก
คนนี้เป็น influ คนนี้เป็นคน cast เกม
เนี่ย
ใช่
นี่แหละขายทั้งหมด
อนาคตพ่อแม่
นัก
เลย
ดู
รีวิวนักรีวิว
แต่คนนี้ เล่นไก่อย่างเดียว
อนาคตดูแล้วดูมีอนาคตทั้งคู่ พ่อแม่สบายแล้ว
ค่ะ บอกบอกป้าจิ๊บสิพี่ตั้งอนาคตหนูอยากโตขึ้นอยากเป็นอะไร
ส่งแก๊ป
โอ้โหทรงแก๊ป
<laughs> ดู
โคตรทุเรศ
อนาคต
มีอนาคตใช่ไหมพี่จิ๊บสุดยอดเลยไหมความฝันลูกกู
อ่ะ
การป้าบอกว่าไงปากอะไร คำพูดคืออะไร
เอาเพื่อนกับทอง
อ่า
แต่กันจะพูดแล้วไหมไม่ต้องการ
พี่กันโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
ส่งรถขับรถ
โอ้ย
พี่กันโตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
เดี๋ยวคิดเองแหละบาฮอส
บาร์โฮส
บาโฮสอ่ะเต้นดิเอ
อิหวาน
ดูมีอนาคตเนาะความใฝ่ฝันลูกหลานแต่ละคน
อ
ใคร
ใบเตอร์อยากเป็นอะไรบอกนะจิ๊บชิโน่อยากเป็นอะไร
อยากอ่ะอ่ะ
แต่
คะ
แต่แต่ว่าอะไรที่ไม่ไฟฟ้าตำรวจ
อยากเป็นอะไร
เป็นหมอ
อ่า นี่ ดูดีสุด
หาคู่คุยกับตำรวจ
แกบอกเป็นบาร์โฮสบอกว่าเออ
เป็นบาร์โฮส ความใฝ่ฝัน
เป็นเป็นหนุ่มบาร์โฮส
เอาอะน้องได้ไงอ่ะ
ลูกหลานฉัน
ดูไอ้นี่ไง
บอกบอกว่าน้องอยากเป็นอาชีพหมาหมาพยาบาล
ดูพระจันทร์มีกระต่ายอ่ะ
โอ้
อ๋อ
บอกว่าเนี่ยเขารวยอยากเป็นให้เป็นเจบอ
อยากเป็นเจเหรอ
ไม่
กว่าจะได้
เจได
เพื่อน
มาเลี้ยงแม่กับพี่อินกับยาย
เจได
อืม ใบเตอร์เขาไอ้นี่ อยากเป็นหมอบ้างอยากเป็นพยาบาลบ้างอย่างนี้แหละจะได้มารักษาย่า
โอ้โห ไม่กะไม่
เฮ้ยมันอยู่กับเราไหมอ่ะ
ย่าป่วยบ่อย
นี่อยู่ชิบชัก
เขารักย่าเขา
ขี้
ถ่ายคลิปอยู่
แต้วอ่ะ
ย่าเขาเลี้ยงไง
อืม
โอ้ยแล้วมึงหมดเลย
ตกแล้วเก็บไอ้นี่แล้วไปช่วยกันเก็บแดงก่อนเร็วฝนตกแล้วลูกจัน
เก็บ
เอาเอา iPad วางก่อน
ว้าว
อ้าว
iPad เก็บนี่เก็บเสือ เอา iPad มาให้แม่แล้วพับเสือก่อน
อืมอืม
เถิบมาตรงนี้
เดี๋ยวจะให้มันดับ
ต้นสงสาร
อย่าได้ยินเสียงคนคุยกัน
พับพับพับตามรอยมันลูกพับตามรอยมันไม่
ปีศาจด้วยใช่ไหม
งำงำ
ไม่วางก่อน
ไม่เป็น
วางก่อนแม่จะบอก ทำใหม่เหมือนเมื่อกี้นี้ดิ
งำ
อ่า
ยู
อุ้ย
ต้นปิดพัดลมนี่ ไม่ใช่พัดลมตัวนั้นนะหนวกพัดลมที่มันเข้าทางข้างขวา มึงดูมันพับหัวพี่จิ๊บพังหมดแล้วนะ
วางก่อนลูกวางให้มันตรงๆอ่าแล้วพับข้างๆเห็นข้างๆไหมลูก เห็นไหมรอยพับเออเก่งมาก
ลายเส้น
ใช่
อะไรนะ
แล้วก็
ไหนหน่อยค่ะ
ว้าวว้าวว้าว นี่แน่นี่แน่
มันคือขนมม้วน
อันนี้บ้านป้อม
แม่
อะไรนะลูก
ผมไม่พี่ด้วย
แม่ยังไม่ได้ลงคลิปอันนั้นให้หนูเลยป้าแต้วมื้ออร่อยกับน้องป้าแต้วน่ะ แม่ยังไม่ได้ตัดให้เลยเมื่อวานแม่มัวแต่ตัดแคสเกม แม่ทำไม่ไหวแล้วว่ะ เยอะจัดไปหน่อย แม่โลภไปหน่อย
ก็แม่สร้างอ่ะแม่ก็ต้องทำอ่ะ
ยู นี่แมปปลูกผัก เวลาไปครับทุกคนไปละ